สวัสดีค่ะ บอกต่อกับเปิ้ลไทยลิฟิกนะคะ วันนี้เปิ้ลมาเยี่ยมบ้านพี่ปันทุกคนจะ
แล้วกันโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเปิ้ลแวะมาเยี่ยมบ้านมาดูการทำดอกไม้ จะแนะนำดอกไม้ค่ะ
ค่ะ พี่แล้วดอกไม้นี่วันนี้ดอกไม้พี่ทำอะไรเอ่ยทำให้ร้านให้บ้านให้งานหรืออะไร
อ๋อ วันนี้เนี่ยคือดอกไม้จะทำไปขายที่ร้าน ร้านที่อยู่แถวโรงพยาบาลนะคะ อยู่หน้าโรงพยาบาล
อ๋อ
อาร์ พี เอ วันนี้เป็นวันซื้อดอกไม้แล้วก็จัดดอกไม้ไปขาย
วันนี้คนนู้อยู่ในป่าหิมพานต์ พี่ปันเริ่มทำดอกไม้เริ่มชอบดอกไม้นี่เมื่อไหร่
อืมมันก็เป็นตั้งนานแล้วตั้งแต่สาวๆแล้วนะพูดถึงผู้หญิงอ่ะ
อ๋อชอบ
เย็บปักถักร้อยงานงานฝีมืออะไรผู้หญิงทั่วไปก็ชอบเป็นธรรมดา
อ๋อแล้วเริ่มเริ่มมีออเดอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ อ๋อออเดอร์ไม่ใช่ค่ะคือเริ่มจัดดอกไม้เริ่มต้นจากจัดให้ที่ร้าน
เริ่มแรก ที่ร้านเราก่อน
ต้องจัดใจกันดอกไม้ให้ร้านจัดไปจัดมาก็ชอบชอบจัดมันก็เพลิดเพลินสวยงามเนาะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็ พอจัดจัดไปจัดมาก็ไปตลาดซื้อบ่อยๆขึ้นเพื่อนฝากซื้อดอกไม้เพื่อนฝากซื้อดอกไม้เสร็จแล้วก็เออเพื่อนเขาขายได้เราร้านเราอยู่ใกล้โรงพยาบาลลองมาขายดูบ้าง
อ๋อเพื่อนฝากซื้อ อ๋อ
เอามาตั้งตั้งตั้งไว้ก็ขายได้พอขายไปขายมาก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไปเสร็จแล้วพอขายดอกไม้ก็
อืม
คนก็มาสั่ง จะทำช่อดอกไม้ดอกไม้เวลาที่ร้านมีจัดงานแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็
อืม อ๋อ
offer ทำดอกไม้ให้ให้ลูกค้าด้วย
อืม
เสร็จแล้วก็จัด bouquet ให้เจ้าสาวคือทำให้หมดเลยแหละ
อืม แล้วแล้วอันที่เป็นเห็นแวบๆนึงที่เป็นข้อมืออะพี่อยู่ไหนเอ่ย
จะเอาดอก อันนี้ค่ะ
อ่าอันเนี้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นริดคอสาดดอกไม้ข้อมือ
Rich Corsa
ค่ะเวลาเจ้าสาวทำเขาก็ต้อง มีครบมีดอกไม้ข้อมือ มีดอกไม้ติดหน้าอกเจ้าบ่าวแล้วก็มีบูเก้เจ้าสาวแล้วก็จัดฉากให้ถ่ายรูปนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็งานอ่า
graduate graduate ของนักเรียนก็อย่างเงี้ยเวลาลูกต้องให้ทำลูกให้แม่บอกทำให้หน่อยแม่ก็ไปทำเพื่อที่จะเอาไหม
graduate อ่า อ่าผู้ผู้ชาย อ๋อ
ไหนๆจะทำแล้วก็ทำเป็นเซตทำเป็นล็อตไปเลย
คือ ฝรั่งนี่คือถ้าถ้าเชิญแฟนไป
ค่ะ
ต้องมีดอกไม้อย่างนี้ให้
เวลาไปงานงาน prom อะไรเงี้ยค่ะเขาจะต้องมีดอกไม้ให้ผู้หญิง
อ่า ใช่ ถ้าถ้าผู้หญิงที่มีตรงข้อมืออย่างนี้นี่หมายถึงมีเจ้าของอะนะคะ
คือมีมีมีผู้ชายมีผู้ชายเอามาให้เวลาเป็นคู่ค่ะ
ห้ามไปยุ่งเด็ดขาดอ่า อ่ามีผู้ชายมาให้เลยประมาณนี้
อันนี้ออกสีแดงดอกกุหลาบค่ะทำ
อืม แล้วแล้วพี่ปันทำดอกไม้เป็นเนี่ยไปเรียนหรือว่าศึกษาด้วยตัวเองแบบดูจากนู่นจากนี่แล้วก็ get idea มาทำเองอะไรประมาณนี้
ไม่เคยเรียนเลย
อ๋อแปลว่าใจชอบ
คือใจชอบแล้วก็ดูดูเสร็จแล้วก็
อืม
ผ่านไปไปเห็นไหนสวยๆงามแล้วก็ดูดูเสร็จก็มีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดมาทำ
เหรอถ้าถ้าเป็นเปิ้ลนะก็ แก้วอันนึงแล้วก็ดอกไม้ทิ่มลงไป <laughs> คือไม่สามารถหรือไม่ก็แบบว่าทำตามๆเขาอย่างเงี้ยอ๋อตรงนี้เขาเสียบอันนี้อันนี้เขาเสียบสูงเสียบสั้นแต่จะมาให้คิดเองอย่างนี้นะทำไม่ได้
ค่ะ ใจรักอะแบบเห็น
อ๋อเราเราก็เห็นเราก็
สวยๆงามๆเวลาไปเห็นที่ไหนเราก็ต้องหยุดดูดูเสร็จแล้วเออนี่แบบนี้ก็สวยดีเออแบบนี้เรายังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวลองมาทำดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
get ไอเดียได้ อืม แล้ว ลูกค้าพี่ปันที่เคยให้บริการเขามีอะไรบ้างคะงานแต่งงานแน่นอน
งานแต่งงาน
เธอมาตั้งนี้นิดนึงจะตกกล้อง
<laughs> งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
แล้วก็งานเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะงานเลี้ยงพอมีงานเลี้ยงก็ต้องจัดโต๊ะอาหารแล้วก็ต้องทำดอกไม้ดอกไม้เชิงเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นเชิงเทียน
งานเลี้ยงทั่วไป อ๋อ ดูนี้อันนี้น่ารักดูดิ
ดอกไม้เชิงเทียน ค่ะ
แล้วอย่างอย่างสไตล์แบบว่า มีสไตล์อะไรบ้างไหมพี่หรือยังไงแล้วแต่
ก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าเขา request มาอย่างงานงานแต่งงานน้องน้องพนักงานคนหนึ่ง ของร้านเพื่อนเนี่ยเขาจะเอาธีมขาวเขียวเราก็ต้องหาดอกไม้ขาวเขียวทำเป็น
เหรอ อ๋อ แต่เปิ้ลเปิ้ลน่ะชอบขาวเขียวเหลือง
ขาย ขายให้เขาต้องจัดตามธีมที่เขาต้องการอย่างงานอีกน้องคนหนึ่งก็ธีมวินเทจเราก็ต้องจัดสีสันให้เป็นวินเทจของเขา
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ผู้
ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
ลูกค้าจะจะ request แบบไหนแล้วถ้าเกิดลูกค้าที่แบบไม่มีไอเดียอย่างนี้พี่ก็ช่วยเขาคิดใช่ไหมคะ
request มา ค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่บางคนก็บอกว่าขอดอกไม้ช่อหนึ่งน้องจะรับปริญญาเอาสีออกหวานๆเอาชมพูนะเราก็จัดจัดให้ประมาณนั้นแต่
อ๋อ อืม คืออะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยติดต่อพี่ได้เลย
ค่ะทำได้รับทำ
อืม โอเคเดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างนิดๆนะคะว่าการจัดดอกไม้ของพี่ปันเป็นยังไงแต่ก่อนดูตัวอย่างเปิ้ลลืมว่ามีของมาฝากพี่ปัน
อะไรเอ่ย
ของมาฝากเห็นรู้รู้ว่าพี่ปันอ่ะชิมแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้นะคะมาเยี่ยมใครก็ตอนนี้เป็นของฝากได้นะคะพี่ปันเคยชิมแล้วพี่ปันชอบรสไหน
อ่า ชอบรส plain
อ๋อ original
เพราะเราจะมาเราเราจะมาใส่หน้านู่นหน้านี่ได้ค่ะแต่พวกที่มี flavor อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็ใส่อะไรไม่ได้แล้วก็คือกินเลย
อ๋อ ก็ทำอาหาร อืม
เราเราทำอาหารใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาแบบ plain มามา
แต่เนี้ยเด็กๆอ่ะชอบพวกเพื่อนๆลูกเพื่อนเนี้ยจะชอบรสนี้
มาใส่ค่ะ ชอบ
ก็ใครสนใจนะคะไทยทาวซิดนีย์นะคะถ้าใครอยู่ไม่ใช่อยู่ซิดนีย์ก็บินนั่งเครื่องบินมานะคะไทยทาวซิดนีย์โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดดอกไม้แบบสั้นๆกับพี่ปันนะคะ พี่ไอ้เขียวๆข้างในนี่มันคือที่ใส่น้ำ
โอโอเอซิสค่ะ
อ๋อ
ต้องแช่น้ำค้างคืนให้มันอมน้ำ
ถ้าสมมุติพอเสร็จงานปุ๊บพอกลับบ้านมาตั้งไว้ที่บ้านนานได้กี่วันคะ
โอ้ก็หลายวันอยู่นะคะแต่ถ้าถ้าเกิดคอยเติมน้ำกันมันแห้งเพราะถ้ามันแห้งดอกไม้ก็จะเหี่ยว
คอยเติมน้ำเหรอคะ
มันก็จะถ้าถ้า
งั้นแปลว่าถ้าใครสนใจที่จะใช้บริการดอกไม้ของพี่ปันนะคะก็ติดต่อพี่ปันได้นะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะวันนี้เปิ้ลกับพี่ปันก็ฝากบอกต่อนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะบายค่ะ
บายสวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ